สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้จักแคลคูลัสกันไหมคะแคลคูลัสเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณพื้นที่ การคำนวณปริมาตร การคำนวณความเร็ว ความเร่ง ความชันนะคะ โดยแคลคูลัสเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2แบบเนาะคือแคลคูลัสเชิงอนุพันธ์กับแคลคูลัสเชิงปริพันธ์
ครับสำหรับผมคิดว่าวิชาแคลคูลัสนะครับสำคัญกับวิชาชีพทางด้านสุขภาพก็คือสามารถฝึกในการคิดให้อย่างมีระบบระเบียบแล้วก็คิดให้มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในการช่วยเหลือคนไข้แล้วก็ในการคำนวณสูตรยาพวกนี้ครับ
ค่ะนะคะก็วิชาแคลคูลัสนะคะดิฉันคิดว่าแบบ มันสำคัญกับเรามากเพราะว่ามันอาจจะไปทำการคำนวณยาได้แล้วก็ เมื่อจบเราจบไปเป็น paramedic ใช่ไหมคะเราก็ต้องให้ยากับคนไข้ก็เลยวิชานี้ก็เลยสำคัญกับอาชีพเราค่ะ
คิดว่าก็น่าจะเอาไปใช้ตอนคำนวณยาให้คนไข้ก็ได้มั้งคะ น่าจะได้นะ
สองสาม
โอเคครับในแคลคูลัสเนี่ย ในทาง paramedic แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้โดยตรงนะครับในทางปฏิบัติของ paramedic เนี่ย เหมือนกับว่าทฤษฎีของแคลคูลัสไม่ได้ใช้โดยตรงแต่ถ้าเป็น paramedic ในทางของ ทฤษฎีหรือวิชาการหรือการทำวิจัยเนี่ยก็อาจจะต้องได้ใช้เช่น Physics of Trauma หรือกลไกการบาดเจ็บของผู้ป่วยเวลารถปะทะกันหรือการคำนวณหาแรงทางฟิสิกส์ก็จะมีแคลคูลัสมาปนๆบ้างครับประมาณนี้ ถ้าใช้โดยตรงไหมไม่แต่ถ้าเป็นทางวิชาการใช้ครับทางวิจัยที่บอกไป เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ครับ
สาม
ครับก็แคลคูลัสใช่ไหมว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงกับวิชาชีพของเราใช่ไหมก็อย่างเช่นยกตัวอย่างแคลคูลัสเชิงอนุพันธ์ก็จะเหมือนแบบการคำนวณหาความเร็วอัตราเร่งแบบเช่น มันอาจจะไม่ได้ใช้จริงๆที่นอก scene อ่ะแบบเต็มสูตรอ่ะไม่ได้ใช้แต่ว่าเราใช้แบบในเป็นกระบวนการคิดว่า รถหนึ่งคันชนกับอีกรถหนึ่งคันน่ะจะเกิดอะไรได้บ้างผู้ป่วยหนึ่งคนเนี่ยจะเกิด mechanism อะไรได้บ้างกับผู้ป่วยในการดูหาแบบความเร็วอัตราเร่งอะไรพวกนี้ อย่างและยกตัวอย่างต่อไปอย่างเช่น แคลคูลัสเชิงปริพันธ์ใช่ไหมเช่นปริมาตรอย่างเงี้ยก็เช่นพวกของร่างกาย anatomy ของคนไข้เช่นแบบมีช่วงทรวงอก ที่มีลมรั่วอะไรเข้าไปเนี่ย คนไข้อาจจะมี การใช้ของอากาศที่อยู่ในปอดเท่าไหร่แล้วเราต้องระบายลมออกหรือการเซ็ตเครื่อง ventilator การเครื่องช่วยหายใจของคนไข้ว่าต้องเซ็ตเท่าไหร่ในกับคนไข้พยาธิสภาพที่ lung ที่ปอดของคนไข้อะที่มีโรคต่างๆประมาณนี้ฮะ
ค่ะ อันนี้จะมาเป็นตัวแทนพูดในส่วนคำตอบของรุ่นพี่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากรุ่นพี่เขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ ก็เลยส่งมาเป็นข้อความแทน ก็คือว่า แคลคูลัสเนี่ยใช้ได้ในทางการแพทย์ฉุกเฉิน คือสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการหาความเร็วของอากาศยานสำหรับ flight paramedic นะคะ ที่ต้องขึ้นไปเคลื่อนย้ายคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจไปยังโรงพยาบาลปลายทาง ว่าความสูงของอากาศยานมีผลต่อความดันของการตั้งค่าเครื่องช่วยหายใจอย่างไร เพื่อที่จะสามารถตั้งค่าให้เหมาะสมกับสภาพบรรยากาศภายนอกได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคำตอบนะคะ ในส่วนที่ว่าแคลคูลัสสำคัญอย่างไรกับ วิชาปฏิบัติกับ สายอาชีพปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ของเรานะคะ ก็คือจะมีไปดันที่ไปสัมภาษณ์มานะคะ แล้วก็ถ้าใครยังนึกไม่ออกนะคะว่าสัมพันธ์อย่างไร ก็จะมีในส่วนของสิ่งที่แคลคูลัสไปเกี่ยวข้องค่ะ แล้วแบบ มันสำคัญต่อกับทุกคนเนาะ เชื่อว่าทุกคนในเนี้ยต้องเคยใช้ ใครไม่เคยใช้คิดว่าไม่มีเลยค่ะ ก็คือการใช้ Search Engine นะคะ ที่เราใช้ค้นหาข้อมูลทุกวันนี้แบบพิมพ์ Google หาข้อมูลต่างๆๆๆ คือพวกเนี้ยก็มีแคลคูลัสเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่ามันจะมีการใช้อัลกอริทึมในการคำนวณหรือวิเคราะห์ข้อมูลและตัวแปรจำนวนมาก ก่อนจะถอดออกมาเป็นคำตอบที่เป็นไปได้และดีที่สุด อัลกอริทึมนี้ทำให้ Search Engine สามารถปรับเปลี่ยน การค้นหาคำตอบเพื่อให้แม่นยำที่สุดได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยคำนึงถึงตัวแปรในการเข้าใช้งานของแต่ละบุคคล เช่นพวกที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ประวัติการค้นหาที่เราค้นหาบ่อยๆเนี่ยค่ะ เพื่อสร้างผลการค้นหาที่เหมาะสมมากที่สุดนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การคำนวณโดยใช้แคลคูลัสเช่นกันค่ะ นะคะ แล้วก็ แคลคูลัสนะคะมักเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่เป็นการศึกษาอัตราการเปลี่ยนแปลง และการค้นหาทางออกที่ดีที่สุด แคลคูลัสจึงมีบทบาทต่อเราทุกคนอย่างมากนะคะในโลกความเป็นจริง อย่างไรก็ตามความสำคัญของแคลคูลัสนะคะอาจจะมีเพียง บางกลุ่มอาชีพเท่านั้นที่มองเห็น นั่นคือกลุ่มอาชีพที่จะได้ใช้มันเพื่อประยุกต์เป็นข้อมูลสำเร็จรูปให้เราทุกคนได้ใช้กัน และนี่คือเหตุผลที่เรายังคงต้องเรียนแคลคูลัสกันอยู่ เพราะตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าอาชีพในอนาคตของเราคืออะไร การมีพื้นฐานแคลคูลัสก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เพื่อจะต่อยอดการศึกษาและอาชีพในอนาคตต่อไปของทุกคนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ